ฤดูใบไม้ร่วงมาแล้วค่ะ ดูค่ะ ต้นไม้หน้าบ้านติ๊กนะคะ ใบเหลืองอร่ามเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนบ้านก็ ต้นไม้เขาก็ใบออกสีแดงแล้วค่ะ มองเห็นไกลๆ ติ๊กถ่ายในบ้านนะคะนี่ <laughs> สวยมากๆเลยค่ะ ไปดูสวนหลังบ้านกันค่ะ ค่ะ สวนหลังบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ยังไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวก็ต้องเก็บทำความสะอาดก่อนที่หิมะจะลงเนาะ ใบไม้ก็เริ่มสีเหลืองหมดแล้วค่ะ ดูค่ะ เหลืองแล้ว นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ออกสีแดงแล้วค่ะ สวยมากค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงมาแล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ดูค่ะ หมอกเต็มเลยค่ะ ตอนเช้านะคะ อากาศเย็นๆหนาวๆหมอก กุหลาบของติ๊กกำลัง เนี่ยค่ะ ยังมีดอกจูมอยู่เลยค่ะ ดูค่ะ <laughs> ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ดอกจูมๆเขานี่ค่ะ ยังมีดอกจูมอยู่เลย หนาวจะมาแล้ว จะได้บานทันหรือเปล่านี่ ผักก็ตายหมดแล้วค่ะ เริ่มตายแล้วเนาะ <laughs> เอ้ย อันนี้ต้นสาระแหน่ ติ๊กปลูกเอามา พี่น้ำแบ่งให้มากอหนึ่งนะคะ ติ๊กเอามาปักไว้ มันก็ติดอยู่ค่ะนี่ สาระแหน่ หอมหอม แต่พี่น้ำว่า ถึงหน้าหนาวเขาตาย แต่เขาก็ หน้าร้อนปีหน้าเขาก็ขึ้นใหม่เนาะ ลองดูค่ะว่ามันจะขึ้นไหม ดอกไม้ก็กำลังจะตายค่ะ แต่นี่ยังดอกสวยอยู่เลยค่ะนี่ ดอกยังสดยังสวยอยู่เลยค่ะ หลายดอกค่ะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ออกดอกเยอะมากเลยนะคะนี่ ปีนี้ ขนาดติ๊กไม่ค่อยได้เด็ด ดอกที่ว่าแก่ๆออกนะคะ เขายังออกดอกเยอะแยะเลยค่ะ โอ้ย นี่ใครมาโดนหักเนาะ นี่ลูกหลานแน่ๆเลยค่ะ นี่ หัวหักขมำเลยค่ะ <laughs> นี่ ดอกนี้ก็เพิ่งเล็กน้อยๆ อันนี้ดอกชบา ไม่สวยแล้วค่ะ อันนี้มีดอกใหม่แต่ไม่รู้จะบานทันหรือเปล่าเนาะ ติ๊กว่าจะเก็บเข้าบ้านค่ะ ต้นนี้นะคะ ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า ว่าจะเก็บเข้าบ้าน ต้นเขายังสวยอยู่เลยค่ะ ต้นนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ดู <laughs> ดอกเกเหี่ยวแล้วค่ะ มันไม่ได้เหี่ยวหรอกค่ะ เพียงแต่เขาเกไปตามเวลาของเขาเนาะ ดูค่ะ แต่ยังเป็นพวงใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ สวยไปอีกแบบนึงค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ไปค่ะ เข้าบ้านค่ะ หนาวแล้ว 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 เดี๋ยววันไหนว่างๆแดดออกติ๊กก็ต้องมาเก็บเนี่ยค่ะ ต้องมาเก็บสัมภาระนี่เยอะแยะเลย อันนี้ต้นขึ้นช่ายนะคะนี่ ต้นติ๊กปลูกมันไม่โตค่ะ ในกระถางนี้นะคะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะเริ่มเหมือนเขียวๆจะฟื้นยังไงก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> ว่าแม่นมันสิตาย ดอกไม้ก็ไม่ออกดอกแล้วค่ะ หมดอายุแล้วเนาะ หมดอันนี้ของเขาแล้วค่ะ อันนี้ยังมีดอกอยู่นิดนึงนี่ โอ้ย ขึ้นช่าย เด็ดได้กินหลายครั้งอยู่ค่ะ นี่กำลังเตะกิ่งใหม่ก็มีนี่